พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ 5-7 สัปดาห์ที่ 1 ความสุขเป็นของผู้ที่ยากจนในวิญญาณและผู้ที่มีใจบริสุทธิ์หมดจด เพื่อเราจะอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์ใหม่ของเรา และเพื่อเราจะได้เห็นพระเจ้ามาสำแดงพระองค์ในชีวิตของพระองค์ และเป็นตัวแทนของพระองค์ด้วยอำนาจของพระองค์ วันศุกร์เลขโรมัน4ถ้าจะรักษาไว้ซึ่งความใหม่ของใจและวิญญาณ เราก็ต้องได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวันด้วยการหล่อเลี้ยงที่ใหม่สดของชีวิตแห่งการเป็นขึ้น เพื่อจะถูกทำให้ใหม่เหมือนอย่างกรุงเยรูซาเล็มใหม่ อาราบิก1ความใหม่คือพระเจ้า ผู้เชื่อทั้งหลายควรรับการเปลี่ยนใหม่เพื่อจะถูกทำให้ใหม่เหมือนอย่างกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เพราะพวกเขาทุกคนก็กำลังกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ โดยการดำเนินชีวิตตามสภาพใหม่ของชีวิต และก่อสร้างกรุงเยรูซาเล็มใหม่ โดยการปรนนิบัติในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ อาราบิก2ขณะที่เราอยู่ท่ามกลางการทนทุกข์ เราจำเป็นต้องรับการเปลี่ยนใหม่ มิฉะนั้นการทนทุกข์ที่เราเผชิญก็จะไม่มีความหมายใดๆต่อเราเลย ในตัวเรานั้นมีที่ลี้ภัยอยู่แห่งหนึ่ง คือในวิญญาณของเรา อาราบิก3ถ้าจะรับการเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน เราก็จำเป็นต้องถูกทำให้เฟื่องฟูทุกๆยามเช้า สัปดาห์ที่ 1 วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึงข้อ 17 เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ามนุษย์ภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่มนุษย์ภายในของเรากำลังถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน เหตุว่าการทุกข์ยากที่เบาบางชั่วประเดี๋ยวเดียวที่เรารับอยู่นั้น จะกระทำให้เรามีสง่าราศีที่ใหญ่ยิ่งนิรันดร์ ซึ่งเหนือล้ำกว่านั้นอีกมากมายนัก ในการออกแบบของพระเจ้านั้น เราทุกคนซึ่งเป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร จะต้องผ่านการทนทุกข์ ไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องนี้เลย เพราะพระองค์ทรงต้องการให้เราถูกโยกย้ายออกจากขอบเขตของสิ่งทรงสร้างเก่า เข้าสู่ขอบเขตของสิ่งทรงสร้างใหม่ การโยกย้ายนี้เป็นขั้นตอนของการทนทุกข์ ท่านอาจคิดว่าท่านทำผิดพลาดในการเลือกคู่ครอง แต่ไม่ว่าท่านจะใช้สติปัญญามากเพียงใดในการเลือกคู่ครอง สุดท้ายแล้วการเลือกสรรของท่านก็จะกลายเป็นความผิดพลาดอยู่ดี หลังจากได้ฟังการสามัคคีธรรมนี้ บางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจรู้สึกว่าการไม่แต่งงานน่าจะดีกว่า แต่การไม่แต่งงานก็จะนำมาซึ่งการทนทุกข์มากยิ่งกว่านั้นอีก แล้วเราจะทำอย่างไร เราต้องมีความยินดีอยู่ภายในสำหรับการทนทุกข์ของเรา อัครทูตเปาโลกล่าวว่า เขาชื่นชมยินดีในการทนทุกข์ของเขา เพราะเขาตระหนักว่าการทนทุกข์ทั้งสิ้นล้วนเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราใหม่ขึ้น เลือกอ่านข่าวสาร ใน1เทสโลนิเกบทที่3ข้อ3เปาโลกล่าวว่าจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวเพราะเหตุความทุกข์ยากเหล่านี้ เนื่องด้วยท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่าเราได้ถูกแต่งตั้งไว้สำหรับการนั้น คำอธิบายที่2ของข้อพระคัมภีร์นี้กล่าวว่าพระเจ้าทรงได้กำหนดและแต่งตั้งเราไว้ล่วงหน้าให้เราผ่านความทุกข์ยาก เพราะฉะนั้นความทุกข์ยากจึงเป็นส่วนที่พระเจ้าจัดสรรไว้ให้เรา พระองค์ได้ทรงวางเราและตั้งเราไว้ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยาก เราได้ถูกตั้งไว้สำหรับการทนทุกข์ สาเหตุที่ข้าพเจ้าสงบนิ่งท่ามกลางการทนทุกข์ก็เพราะข้าพเจ้าตระหนักว่าพระพรที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สันติสุขและความยินดีทางภายนอก แต่คือการถูกเปลี่ยนใหม่อย่างแท้จริงในชีวิตคริสเตียนของเรา ในมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 43 ได้เปรียบเราผู้มีชัยชนะเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่ในอาณาจักรแห่งพระบิดา ดวงอาทิตย์ขึ้นมาใหม่ในทุกยามเช้า ถ้าเราอยากเป็นผู้มีชัยชนะ อยากเป็นดวงอาทิตย์ เราก็ต้องตื่นขึ้นมาในทุกยามเช้า เพื่อจะถูกทำให้เฟื่องฟูขึ้นโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรติดตามดวงอาทิตย์เพื่อจะถูกทำให้เฟื่องฟูและมีการเริ่มต้นใหม่ทุกยามเช้า วิถีของเราเป็นเหมือนแสงอรุณที่ส่องแสงแรงกล้า ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนถึงเที่ยงวัน ข้าพเจ้าชอบสำนวนทุกวันทุกวันที่เปาโลใช้ใน2โครินธ์บทที่4ข้อ16 เรากำลังถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน กรณีนี้หมายความว่าเราต้องถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เฟื่องฟูขึ้นทุกวันทุกวัน เช้าเมื่อวานนี้เราอาจมีการเฟื่องฟูแล้ว แต่เช้าวันนี้เราจำเป็นต้องมีการเฟื่องฟูอีกครั้ง และวันพรุ่งนี้ก็จำเป็นต้องมีการเฟื่องฟูอีก เราต้องถูกทำให้เฟื่องฟูปีละ 365 ครั้ง เพื่อเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน พระเจ้าทรงมีการจัดเตรียมที่ดีที่สุดเพื่อช่วยให้เรารับการเปลี่ยนใหม่ การจัดเตรียมประการแรกคือกางเขน ซึ่งคือการประหารให้ตายของพระเยซู2โครินธ์บทที่ 4 กล่าวว่าเปาโลอยู่ภายใต้การประหารของกางเขน คือการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ กางเขนคือการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราในการทำให้การเปลี่ยนใหม่สำเร็จสมบูรณ์ การจัดเตรียมประการที่2คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ติโตบทที่3ข้อ5กล่าวถึงการเปลี่ยนใหม่แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเรา การงานหลักของพระองค์คือการให้เราได้รับการบังเกิดใหม่เป็นอันดับแรก และจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนใหม่เราทุกวัน เราได้รับการหล่อเลี้ยงใหม่ๆจากพระวิญญาณนั้นทุกวัน เพื่อเปลี่ยนใหม่เราโดยระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า การจัดเตรียมประการที่3ที่พระเจ้าประทานแก่เรา คือวิญญาณที่ผสมกลมกลืนของเรา ซึ่งก็คือวิญญาณของมนุษย์ที่ได้ผสมกลมกลืนกับพระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอาศัยกระทำการและเปลี่ยนใหม่เราอยู่ในวิญญาณของเรา เอเฟโซบทที่4ข้อ23กล่าวว่าเราจำต้องได้รับการเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของเรา วิญญาณของเราคือสถานที่ที่เรามารับการเปลี่ยนใหม่ วิญญาณที่ผสมกลมกลืนของเราได้แผ่ขยายเข้าสู่ความคิดของเราจนกลายเป็นวิญญาณแห่งความคิด ในวิญญาณนี้เองที่เราได้รับการเปลี่ยนใหม่จนเราได้รับการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งในเวลาที่เราต้องทนทุกข์เราก็มักจะถามว่าทำไมฉันถึงต้องทนทุกข์สาเหตุคืออะไร ขณะที่เราอยู่ท่ามกลางการทนทุกข์เราจำต้องรับการเปลี่ยนใหม่ มิฉะนั้นการทนทุกข์ที่เราเผชิญก็จะไม่มีความหมายใดๆต่อเราเลย ในตัวเรามีที่ลี้ภัยอยู่แห่งหนึ่ง ที่ลี้ภัยนี้ก็คือวิญญาณของเรา เราต้องหันออกจากความคิดไปสู่วิญญาณของเรา เช่นนี้เราก็จะถูกปกป้องซ่อนเร้นและปิดบังจากการโจมตีทุกอย่าง ในวิญญาณของเรานี้เองที่เราจะได้รับการเปลี่ยนใหม่